ขอเป็นคนดังไฟ ดังไฟ ดังไฟ
ไม่เห็นมี
นี่นะคะครัวสัญจรเรา ควันขโมงโฉงเฉงอีกแล้วนะคะซีนี่นะคะ
มะละกอเหลือง
ย่าก็ถนัดการ ก่อไฟ ปิ้งย่างนะ นี่ค่ะ ส่วนปุ๊ก็จะตำส้ม ตำมะคุ้งแซ่บๆ
แต่มะเขือข่ายแล้วก็พอ แต่มะเขือได้อยู่หน่อยนึง
แต่ครั้งนี้มีบักพริกนะ
พริกได้อยู่มันมึง มันจะได้มีพริกแห้งของนะ จะมีแต่กระเทียมกระเทียมมาซื้อมาใส่ กระเทียมไม่ซื้อก็ได้ก่อน
เอาแม่เอามาให้กระเทียมหัวเล็กอ่ะ
เออจะเอามาด้วย ใส่
ใส่มาไม่เยอะมากำมือเดียว
อยู่ในครัวน่ะป้าแต่บ้าน เอาอันเพลวะ อันเพลวะอัน น้ำตาลอะไรนะ น้ำตาลอะไรเป็นก้อนน้อยๆน่ะ เอามาอย่างนี้ เออน้ำตาล ตำกับอีหมิงเมื่อวานนี้ ก็เหลือตำกับอีหมิงเมื่อวาน ไม่เป็นแล้วมันมัน ถ้ามันไม่เป็นแล้ว คนมัน ขึ้นไป แล้วก็เอามาจากตู้เย็น ไม่ต้องลุมไม่ต้องเข้าเลย ต้องลุมไม่ต้องเข้าเด้อ โคกใหญ่อยู่ข้างในครัวโอ้ดีเอาโคกตัวนั้นมาดีกว่าย่าดีแล้วไม่ปีนขึ้นไปเอาตัวนี้มาเอาโคกมาดีกว่าเพราะมีผิดรถ ไม่ได้นะได้ก็จะเดินตามไม่เอาบอกไม่ติดบอก สับแล้วตอนนี้สับ เอาโคกใหญ่ตัวนั้นมาดีกว่า เอาอันนั้นเราไม่ติดรถบอก เออถ้ามีก็เอา เดินปลาได้อยู่ ไอเทียมไม่นำก็ห่อได้นะ เออมันก็ห่อได้ มือก็มือสับนะสับมะละกอนะ มีคนอยู่คนนึงเอาหน่อยใหญ่ค่ะลูก มีคนอยู่คนนึงเนี่ยว่า ตำส้มนั่นแหละใครถ้าคนอื่นสับไม่ตำอ๋อ
เขาต้องสับเองตำเอง
ใคร
นี่
เอาอันนั้นมาหน่อย เอาโคกมาหน่อย
ฮะ อ๋อครก
สับเองตำเอง เนี่ยมัน
อันนี้
โห
มือยกครกนะคะ มือยกครก
อืม
โอ้กางเกงกันเนาะ มันรูด ไม่ได้ไลฟ์ กำลังแกะอยู่
มัดมือ
มือ
ไม่ได้เอาใส่หลายได้ไหมบ้าน ไม่ได้ใส่หลายนะ
ยังไม่ได้ที่จีบเลย
เออพอแล้ว
ไอ้เยอะมันสิขมบ่
บางคนเขาไม่ชอบเลย
บอก
ที่จริงค่อยก็ไม่เอา
บางคนบ่มักก็ยังบอกว่าบ่ใส่ก็ได้
บ่มักบ่
อืม
อืม
แต่ตำอะไรโขกๆลุงยังไม่ใส่
เออ เออเนาะ
ลุงไม่ใส่แต่ป้าใส่
อืม
อืม
FC นะคะท่านใดที่ชอบตำส้มตำแล้วใส่กระเทียมนะสามารถคอมเมนต์ได้ว่าชอบไม่ชอบ
อ่านดูไลน์คนนี้
อืม
ใช่ก่อนคนใครจะกินได้ ใคร
อืม
อะไรกัน
เหนียวเหนียว เหนียวนะ
อื ม
อืม หาคนช่วยแกะ หาคนช่วยแกะ อืม มันมีเด้ มีมาได้ โอ้มันมีเยอะอยู่ อืม แต่คลำคลำ
แล้วก็ไปยืนอยู่สภาพ
เอาลืมละกันลืมข้าว
ว้าวยืนจึงลึงอยู่บ้านนี่
กันลืมข้าวว่ากันมาเอาเกลืออยู่ ว่าเราเอากันว่าเราเอามาต้ม
ไม่ต้องตกใจนะถ้าหากย่าชิยืนชะงังอยู่
กันว่าเข้าไปไว้ เข้าไปเอา ดอกกระเจียวมาโลกอีก
เผ็ดอยู่บ่ เอาเผ็ดไหม
ไม่เอาเผ็ดอย่างนั้นนะ
พริกอันนี้มันไม่ค่อย
ภาษาตามมื้อนั้นเนี่ย
เป็นอะไรแซ่บ
มันมีเพจกินจนว่ากระบดกระโตกเลย
แน่
จักเม็ด
แซ่บแซ่บเราตามทุกเม็ดเลยแซ่บ
นี่บ่ปลาร้านัวป่ะเนี่ย ปลาร้าแซ่บนัว
ปลาร้านัว เออ ข้าวโตมา
ยังห้อยตะวันอยู่ค่ะ
เอิ้นเชิญเอาข้าวมา
เอามาเบิดนั่นแหละเอามาทั้ง เอามาในห้อยๆอยู่นั่นแล้วกับเขาแม่กัน
เอา ย่าเอามากับข้าวอยู่
เออก็ได้เท่านั้นนะ
แซ่บนัว
แล้วเราไปเอากับข้าวมา
กับข้าว กับข้าวเหรอ ทิบข้าว ห้อยอยู่ค่ะ
มันไม่ได้เข้า
เอาข้าวตัวนั้นละข้าวเหนียวนั่น
ข้าวกับข้าวอะไรอีกล่ะของบ้านนอกบ้านนอกน่าเรียกอยู่เนี่ย
นั่นนะเอามาแกง
กินทุกวันส้มตำในตามาเนี่ยเมื่อวานก็กิน
เออ เออ
วันก่อนแล้วก็กินเลียนิ้วเลย
ก็ได้เอาข้าวไปมาอยู่ว่ะจะนึ่งข้าวเหนียว
ยายสมรว่างไหม
ค่ะ
ว่างไหมครับ
ว่างค่ะ
ขับรถพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ไปกินที่ไหน
อ้าวที่ยายชอบกินอ่ะ
เมื่อกี้นะเหรอ
เออเอา
ไปที่ล่ะ
ไป
ไป
ไปกินข้าวเจียว
แล้วป้าล่ะ
ป้าเขาอยู่ในโน้นนี่
ไม่ชวนป้าไปด้วยอ่ะ
ข้าวค่อยก็ไม่ได้มากแล้วเพราะมันข้าวเย็นไงโอ้คุณเต็มที่ไป
ป้าเขาไม่กินป้าเขากินส้มตำนี่
แล้วทำไมคุณไม่กินกับเขาอ่ะ
ว่าป้ากินแล้วจ้ะ
ผมไม่กิน
จะเต็มติ๊บมันละ ข้าวเย็นนั่นนะ
ไม่ให้ค่อยถ่ายคลิปเลยเหรอ
นั่นว่า
ให้ถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมค่อยไป ก็ไม่
โอ้งั้น
เอา
หมดให้
ไม่ต้องงั้นถ่ายไปเลย
มันหน่อยหนึ่ง
เอาอีกแล้วแกล้งยายนี่นา
เออ อยากถ่ายก็ถ่ายไปเลย
แสดงว่า
ถ่ายได้เต็มที่ ไป
แกล้งยายวะ
ไปไปไปกอดเขาอย่า
ไปกินก็ได้
แล้วจะพาไป
มากอดเขา
มันเป็นตู้เย็นแต่เมื่อวาน
ผม มีค่าตัวนะ
โอ้ยขาโต
<laughs> ถ้าตัว20
2.50 บาท เนี่ยฝีมือดีนะเนี่ย
โอ้ยดีที่สุดเลยเนี่ยไม่ใช่แค่เขาไม่ใช่เป็นคนแค่จะถือกล้องอย่างนี้เขาเป็นคนมันคนละแบบกัน
ไม่ใช่ธรรมดานะ เออ เขาเป็นทุกอย่าง
เออไม่ใช่ว่าโอ้ไอ้นี่อร่อยนี่อร่อยนี่มันไม่ใช่เขาไม่ใช่อย่างนี้
เออ สวัสดีค่ะอยู่กับสมอชาแนลมาดูสาวปุ๊ตำส้มตำกับน้องแอนแฟมิลี่กับป้าท้ายบ้านนะคะ
ใครอยากอยู่สมอนชาแนลบ้างครับ ใครอยากอยู่กับสมอนชาแนลบ้าง
เออใครอยากมากินอยากมาอันยังกับมาเด้อมาเด้อจ้า โอ้คลิปข่อย คือบ่มีหมองว่างเนาะบัดทีนี้ ข่อยบ่ได้เอาขากล่องมาอยู่ในรถ
เอากินไปก่อนครับประเดิมแบบ
เนาะอีหลีแหละเขาบ่ได้แล้วงานนะมั้ง
ไปแล้วบอกยายสมอน
ไหนของพี่อนุวัฒน์อยู่ไหนโอ้ยยายเห็นแล้วที่วางของใครน่ะวางด้วยได้ไหม
นี่ก็ใส่น้ำปลาร้านัวๆลงไป
เขาไม่ชอบคนวางด้วย
ผมไม่เอา เดี๋ยวค่อยไปเอาของค่อยก็ได้
ย่าตัวเท่านี้เป็นบอเท่าขวดนี้เป็นบอ
ไปที่บ้านไปด้วยไหม กินเตี๋ยว ไม่กินนะ โอเคเดี๋ยวว่าไม่ชวน กูไปด้วยไหม
จะไปรับเด็กเหรอคะ
ลูกจะไปรับเด็ก
เดี๋ยวมืดไป
ไม่ไปบอโอเค
ป้าบอกเดี๋ยวให้มืดไป ไปไหมครับไม่ไปโอเคเดี๋ยวไปกับยายฮันนี่อย่างนั้น
ไม่ไป กับแม่เลย
โอ้ไปกับแม่
ลูกไม่ไป
ลูกไม่ไปแม่กินแทนโอเค
ไปกับแม่
พานางขึ้นงานถึงหล่ะ
ได้มะละกอลืมพอนะคะก็
ได้แต่ใดมา
นั่ง
ตัด
ฮะ
จอนะคะ
ยิ้มหวานๆเหมือนมะละกอหน่อย
นั่ง
เหลือหลาย
สิ
ทะมัดทะแมงเหรอเนาะ
ได้ยินไหม ยิ้มหวานๆเหมือนคนหน่อยเด้สวยๆคนสวยอยู่แล้วนะคะ
โอ้ย เดี๋ยวน้ำลายมันจะเสาะลงไป
เฮ้ยเอาความสวยเข้ามาด้วยนะอีซีเมส้มตำครกเท่าไหร่คะ
ต้มอร่อยกว่าน้ำตาลแกะด้วยส
เอาลืม
แม่ค้า
วก็ช่วยกัน
ใส่
แม่ค้าครก
นะคะ
กระเทียมไปเลย
เท่าไหร่จ๊ะ
ส่วนปูก็เป็น
เอานะ
คนตำนะคะ
ครกกี่บาท
แซ่บแล้ว
ส่วนป้าที่บ้านพี่แอนก็
ครกกี่บาท
นัวแล้ว
ช่วยกัน
ป้ามายังน้อย
ฮะ
อำนวยความสะดวกแกะเม็ด
โอเค
ป้าสุกแล้ว
กระถิน เราร่วมด้วยช่วยกันจะได้รีบ
อะไรสุก ไข่ต้มสุกแล้วไข่ต้มเหรอสุกแล้วเหรอ
เสร็จรีบ
ต้องอุ่น
ทำกินนะคะ
เฉยๆต้มมากินได้
อ๋ออุ่น
FC
แล้ว
เฉยๆ
จ๋า
ตำส้ม
แล้ว
เมื่อเราเสร็จเราจะเรียกป้าแตนมาทานนะคะ
สุกแล้วเดี๋ยวไปอยู่ตั้ง แซ่บนัวแซ่บนัว
ไม่เป็นไรขึ้นได้
เรียบร้อย อันนี้เก็บไปทิ้ง เสร็จแล้วมากินได้
เสร็จแล้ว
อันนี้อะไร อันนี้อะไรใส่ในกระตาเนี่ยนะ เคลียร์ไหม เคลียร์ดูสิ
ป้าบอกว่าเดี๋ยวมาทำคลิปแป๊บหนึ่ง
คืออะไร
ให้แม่นเจ้าไก่ขึ้นไปแล้วก็ค่อยเอาข้าวลงมานำก็ได้อยู่มาข้าวเย็น
ทำคลิปแป๊บหนึ่ง
เย็นหนึ่งแต่เมื่อคืนนี่ อ้าวทำไมนั่นนะค่อยนึ่งให้แม่นเจ้าไก่ขึ้นไปจะบอกค่อยอุ่นค่อยอุ่นให้ได้ว่าข้าวเต็มที่
แต่ของใครแบตหมดมาร้องอ่ะ
ข้าวเดียว
เครื่องนี้เครื่องตรงนี้ของใครอ่ะแบตมันร้อง
ยังไม่
ใช่เสียงตึ๊ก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 
ไม่ต้องข้าวเย็นได้ ที่สุด
ไม่ได้เทให้ก่อนดิ
แบตหมดฮะ เหรอ เอาย่านั่งย่า
ยังป้ายังไม่มาก็เลยยังไม่นั่ง
โอ้นั่งเลยเพราะป้าไปทำคลิปอยู่
ที่หวาน มันต้อง
เอานี่มาได้ไหม
อ่อนๆเลย คนหลังหวานเลย
ขอสักที
ไม่มันมาทางโค้งตัวเราไม่ได้ขึ้นไปเด็ดอย่างนี้
งั้น จะตั้งค่อยจะได้เป็นนั่ง
เขาเรียกว่ากระชาก
ก็อยาก
ไม่เอาไม้
ไปตั้งกล้อง
ย่าบอกมันมีไม้ มันอยู่สูงเด้ เออมันต้องมีกิ่งมันทั้งหมดเลยไง
เอาไปออก
เอาไปล้าง
เด็ก
ตัวแล้วเออแล้ว
อยู่ตรงนี้ด้วยสิ
ใส่เลย
ไปเลย
เป็นหมกปุ๊บคนละจ้า
เอาเลย ย่าตำไม่ได้ย่านี่เขาก็เนี่ยหนูกินด้วย
เออก็จะตำไม่ใส่พริกนะ
โอ้โหสวยเลย FC
ตำไม่ใส่พริกไม่มีนะโอ้ย
เอ้า
ตำเอาแบบว่า
ไม่ใส่พริกนะ
อันนี้เสร็จแล้ว
เอานู่นนะก้นครกเขาหน่อยนะ
ย่าต้องแกะใหม่บอก
แกะขยะ
อ๋อ
แกะได้เห็นกล้อง
ย่า
แกะอันนี้ไหมแกะด้วย
ก้นครกเขานะ
ส่วนย่าก็จะมากิน
ต้องครบเลยเหรอ
ตำอนุบาลของย่านะคะ เพราะว่าย่ากินเผ็ด
อ้าวขวดปลาแดกมันไปลงน้ำให้เพนเดอบัดนี้
ไม่ได้นะคะย่าต้องมาตำเองนะคะ
ย่าคิดว่ามาเต็มมือนี้นะ
นี่นะคะ
อีหยัง
ตำแบบ
ย่าคิดว่าบ่มีน้ำ
พริกก้นครกเอานะ
มาจะบ้านแกะให้แก
ไม่กินเผ็ด
แกะใครนี่ไงย่าก็จะใส่ชิมส่วนตัว
นะคะ นี่นะคะ
ไม่เผ็ดแกะไม่ได้
อ๋อกินไม่เผ็ดใช่ไหม
เดี๋ยวไม่มีมะกรูดไปแล้ว
ล้างครกด้วยบอก
เพราะว่าเดี๋ยวผมมี
มีอยู่บอก
เอาครกมันแรงตรงละ
โอ้คนละครกบอกคนละครกกับผู้ตามเมื่อกี้ใช่ไหม อ๋อครกอีกสองอันเหรอ
เรียบร้อยขอบคุณนั่นเลยบอกไม่ต้องล้างเอามาตำเลยบอก
โอ้ครกอีกอันหนึ่ง เอออันนั้นมันจะได้มีรสชาตินิดนึง
ตำเลยไม่ต้องใส่พริก
แบบว่ามันจะได้มีรสชาติเนาะ
ยาก
มันไม่มีรสชาติมันก็ไม่อร่อยแล้ว
มาคู่นี่เครื่องไปที่หมูก็เลยเป็นใช่
ใส่ขยะอ่ะ
FC มากินส้มตำเด้อจากฝีมือสาวปุ๊กคนสวยนะคะ สูตรใหญ่ๆนะคะ
แซ่บนัว
แซ่บนัวหัวมัน เต็มกล่องไข่ มาเบิ่งเด้อ FC เอ้ย มากินแซ่บ
ขาวดำแล้วตุ่นๆเลย
เอามันถือคันไดไปเห็ดหยังสะเขาว่ามันสิไปหาเจ้า
มะละกอสวยเนาะข้างบ้าน เจ้าแบบไม่ได้
บ่รู้แล้วตั้งโมงตั้งโมงตั้งโมงเลย
แค่ว่ามันสิไปหา แค่ว่ามันสิไปหาเองว่ามันสิไป
บ่าย 2เอง
บ่รู้ว่ามาจากคนไหน
เขาขี่ไปตรงนู้นขี่นี่เนี่ยเมื่อกี้เลี้ยวเขานี่เอง บ่าย 2เองสามมือก่อนนึงหายงานก็ไปไม่ทันบอก ไม่ใช่ไปรับ4 โมง
พอแล้วอุ่นไม่ทัน
ครึ่งครึ่งบ่ายสอง
ตั้งบ่าย 4 เลย ถ้าไม่
ผู้หลายเราเข้าตัวนั้น ถ้าป้าป้านะ จะกินไปจะกินข้าวเจ้าก่อนเมื่อเช้านี้
ถ้ากินเมื่อกี้นะกินที่แล้วก็ลงมาก็นั่งกินข้าวเย็นนั่นแหล้วจังหวะอุ่นและมันเหนียวแล้วก็เลยมีอุ่นอี
เอาเสือ โอ้ไม่ได้ไม่ต้องอุ่น
อุ่นอุ่นเมื่อคืนนี้แหละ
แล้วก็ไม่มีเม็ดเลยเหรอเนี่ย
มันเหนียว
ไม่มีเลย
มันก็หัวใคร
แล้วก็ ของใครของ
ก็ของ
หลังบ้านใคร
อันนั้น
หลังบ้านป้าเสือ
ตรงหลังบ้านเสือบอก เฮ้ยจ้าอะไรน่ะอะไรน่ะ
เอานะ เอาให้หน่อย
เพิ่นอัพคลิปไว้ที่นั่นแม่นบ่
เอาที่ไปอันนั้นค่อยโลดค่อยโลดแล้วมันเราค่อยบ้างอันนั้น
เพิ่น เออมันแล้วแล้วมันก็เลยมา
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครมา
เอาก็เสียงคนเสียงอะไรนั่นนะเสียงโฆษณามาเลย
มามันไม่เป็นไรอันเนี้ย มันไม่เป็นไรหรอก
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ มื้อนี้ส้มตำเดี๋ยวรอป้าก่อน
ป้ากำลังทำงานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาป้าบอกแล้ว มะละกอสวยมากถ้าสุกคือจะอร่อย ของป้าที่บ้านเหรอร้องตลอดเลยเป็นไร
บอก ลุงของลุง
อ๋อโอ้มันอันนั่นเองมันใช่ไหมอ๋อคิดว่าแบตหมด เหมือนกับว่ามีอะไรเข้าอย่างนี้มันก็เลยดังอ๋อโอเค
เออ แกตั้งระบบอะไรไว้ไม่รู้
ยายก็คิดว่าแบตหมด <laughs> มันบ่แม่น เครื่องราคาแพงจะเป็นอย่างนั้นเลย
มันร้องเวลา มันแบบว่าเวลา
เออ
ติ๊ด
ใช่แบบว่าเหมือนกับว่ามันมี เป็นที่ไหนใส่รองเท้างาม
มันมีคนไอ้นั้นเข้าอ่ะโฆษณาเข้ามันก็ร้อง
เดี๋ยวยายจะให้ดูย่าต่ำเด้อพี่น้องเลยแต่ที่นี่โอ้ยไฟกระชิลมปากแตกแล้ว
มดขึ้นบอก
อืม ย่ากำลังลงมือ อันนี้เสร็จแล้ว
เนี่ยปลากระป๋องเปิดเสร็จแล้ว
ป้ายังไม่มา
ค่อยเปิดตะกี้นะตะกี้มันอิ่มมันเปิดไม่ได้มันแง้มน้อยหนึ่ง
นะ
เดี๋ยวเราก็เปิดตะกี้
แม่กินเมดแล้วสั่น
และไม่กินหมดแล้วเดี๋ยวเขาไปอุ่นเขากันด้วย ข้าวเมิดบ่
อะไรเหรอ